สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามหนุ่มกัมพูชาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็มาทำแนวทางสูตรหวยลาวมาฝากเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายนะครับของหวยลาวนะครับ ของปีนี้นะ ของเดือนด้วยนะครับ ครับผม ครับ นี่ก็สถิติ 4 งวดนะครับ ที่ผ่านมาก็เข้าทุกงวดเลยนะครับ ในสูตรนะครับ เลขในสูตรก็เข้าทุกงวดเลยนะครับ ครับผม <coughs> ครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นก็เข้า 4 นะครับ ครับผม ส่วนเลขจับชุดก็เข้าตัวกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นสูตรนะครับของวันนี้นะครับ 31 นะครับ นี่ก็เลขสูตรกับแต้มเด่นนะครับผม ครับ มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็จับในสูตรนี้ได้นะครับผม หนุ่มกัมพูชาก็จับในสูตรนี้แหละครับ ครับผม เอามาดูกันเลยนะครับผม วันที่ 31 นะครับ ธันวา 64 แนวทางหวยลาวแอดหนุ่มกัมพูชานะครับ ครับผม ครับ มาดูกันเลยครับผม พร้อมๆ กันเลยครับ เลขเด่นนะครับ งวดนี้นะครับ เด่นรวมแต้มก็เป็น 7 นะครับ 7 กับ 2 รอง 1 นะครับผม ครับ ชุด สน. ก็ตั้งแบบนี้เลยครับ 7 2 1 นะครับ ครับผม 7 2 1 นะครับ ชุด สน. บนล่างนะครับผม ก็ชุด 3 ตัวก็จับชุด 3 ตัวนะครับ 271 272 568 978 ครับ มีประมาณนี้นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ หนุ่มกัมพูชาก็ไม่ได้จับเยอะนะครับ จับเยอะแล้วก็ไม่เข้านะครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูชุด 2 ตัวกันเลยนะครับ ชุด 2 ตัวก็ หนุ่มกัมพูชาก็จับในสูตรนะครับ ไม่ได้จับเลขเด่นนะครับ 5 6 7 50 59 60 68 69 70 79 นะครับ มีประมาณนี้ครับ ครับผม นี่ก็ชุด 2 ตัวบนล่างไปกลับนะครับ ชุดกันก็มี 27 21 71 นะครับ ครับผม มีประมาณนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นสูตร เป็นการคำนวณนะครับ บวกลบคูณหารนะครับผม ครับ มีประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกรางวัลหวยลาวนะครับ ขอให้ปังๆ นะครับ จะได้มีตังค์ไปเที่ยวปีใหม่นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม ครับ ขอให้ทุกท่านไปเที่ยวปีใหม่ ขอให้มีความสุขและเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ